หลายคนออกมาโปรยข่าวว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวด่วนท็อปวราวุธจากพรรคชาติไทยพัฒนา ย้ายซบพรรคภูมิใจไทยยกพรรคพร้อมตระกูลสะสมทรัพย์ ผมไม่ตื่นเต้นกับพรรคนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่ข่าวใหญ่อะไรเพราะพรรคนี้โดยส่วนตัวผมแล้วผมมองว่า ผมเป็นพรรคที่ไม่ผมไม่รู้ว่าเกิดประโยชน์กับผมหรือเปล่าอ่ะ ผมในฐานะประชาชนนะเพราะผมเห็นมาตั้งแต่สมัยบรรหารศิลปอาชาแล้วก็คือพรรคไหนที่มีความ น่าจะเป็นรัฐบาลในอนาคตหรือว่าพรรคที่มีโอกาสที่จะชนะ การเลือกตั้งแล้วก็พรรคนี้ผมเท่าที่ผมรู้จักมาเลยนะ ยกเว้นในยุคที่คุณบรรหารเฟื่องฟูนะ แล้วมาถึงคุณท็อปเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าพรรคนี้ผมมองว่าไม่มีประโยชน์กับในสายตาที่ผมเห็นแล้วผมก็ไม่ได้ให้ราคาและการที่จะย้ายซบไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดยที่คุณท็อปเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นนักการเมืองระดับหัวหน้าพรรคเนี่ย ก็น่าจะรู้นะว่าไอ้คดีฮั้วสวเนี่ยมันไม่ชอบมาพากลอย่างไรก็น่าจะรู้นะว่าไอ้คดี ที่ดิน ที่เขากระโดงเนี่ยมันเป็นยังไงก็น่าจะรู้นะว่าเอ้ยวันนี้อนุทินเป็นรัฐบาลแต่การปราบสแกมเมอร์ก็เหมือนไม่ค่อยจริงจังแล้วก็ผลการปราบก็ไม่ดีคนไทยก็ตกตึกที่ประเทศเขมรเยอะแยะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องส่วยตำรวจเรื่องอะไรมันถูกเปิดออกมามากมายเลยในยุคนี้นะครับซึ่ง เราก็แปลกว่าทำไมระดับหัวหน้าพรรคเนี่ยคุณมีหลักการมีจุดยืนอะไรที่จะทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนหรือคุณมองแค่ว่าจะมีโอกาสได้ที่ว่าโอกาสชนะในการเลือกตั้งให้สูงส่งมากขึ้นแต่ผมกลับมองว่าคนสุพรรณเนี่ย เขาน่าจะเข้าใจนะครั้งหนึ่งที่ว่าพรรคตอนนั้นน่ะพรรคก้าวไกลอ่ะเขาทำอะไรล่ะที่เป็นกระแสมากๆเลยเกี่ยวกับไอ้เหล้าชุมชนอะไรพวกนี้เนาะแล้วเสร็จแล้วนะผมก็ตั้งคำถามว่าคนสุพรรณไปว่าเฮ้ยเห็นไหมคุณพิธาเนี่ยเขาไปสุพรรณเนี่ยเขาทำให้เหล้าชุมชนของเขาเนี่ยตอนนั้นจำชื่ออะไรไม่ได้แล้วโด่งดังมากมายในขณะที่พรรค ที่อยู่ในสุพรรณบุรีก็ไม่ได้สร้างแบรนด์สร้างการโปรโมทให้กับแบรนด์เหล้านั้นเลยนะครับที่ว่าอะไรสุราก้าวหน้าอะไรนะยุคนั้นนะครับผมก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ยคนสุพรรณน่าจะคิดนะว่าเฮ้ยทำไม เขาไม่ช่วยเหลือเกษตรกรทำไมเขาไม่ส่งเสริมเกษตรกรอะไรตรงนี้นะครับแต่คุณพิธาไปแป๊บเดียวเนี่ยเดินทางไปทางไหนชี้อะไรจับอะไรขึ้นมาเป็นซิมโบลเป็นสัญลักษณ์หมดแล้วก็อย่างหนึ่งผมยังไม่เห็นปรากฏการณ์อะไรที่มันเอฟเฟกต์ จนประชาชนตื่นตะลึงจากการทำงานของพรรคนี้เพราะฉะนั้นการที่จะย้ายไปพรรคนู้นพรรคนี้ผมมองว่าส่วนตัวผมไม่มีราคาผมไม่ให้ราคาพรรคนี้นะผมบอกตรงผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นให้ราคาเปล่าแต่ผมไม่ให้อันนี้ผมพูดจากใจจริงนะไม่ใช่ไปด้อยค่าพรรคนะเพราะว่ามันเป็นพรรคที่ว่าปริมาณสสมันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมก็เชื่อว่าในยุคหน้าสมัยหน้าเนี่ย การขับเคลื่อนที่ว่า ทำไมต้องไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกหรือว่าเฮ้ยเขาอาจจะเห็นว่าเขาบริหารพรรคมาแบบเนี้ยในรูปแบบเดิมๆเนี่ยจำนวนสสเขาน้อยลงแต่ถ้าหากว่าไปอยู่กับภูมิใจไทยเนี่ยมันอาจจะมีอะไรล่ะโปรโมชั่นอะไรที่จะมีส่วนทำให้เขาได้สสเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้พี่น้องไปคิดเอาเองแต่ผมกลับมองว่า มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนนะจริงๆพรรคนี้เนี่ย ผมมองว่า ไม่รู้จะพูดไงผมพูดไปหมดแล้วพี่น้อง